โอเคครับก็กราบสวีดัสสวัสดีคนดูทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Super sus อีกแล้วนะครับก็วันนี้เพิ่งจะได้รับแจ้งจากแอดมินนะครับว่าตอนนี้บทบาทใหม่เข้ามาแล้วเราสามารถเล่นได้เลยครับ อืม นี่ก็ได้บัตรมาเลยครับ นี่ได้มาสองตัวเลยครับ บัตร
No chit chat.
ตัวใหม่สองตัวเลยอืมเราก็รับไปเลย แล้วก็ นาจาอีกหนึ่งตัวใช่ไหม
I shall take all the blame for what I did.
แต่ว่านาจาเรา ก็รีวิวไปคร่าวๆเลยนะครับ
You
แต่วันนี้เราจะมารีวิวตัว เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเลือดไกลมากเลยบทบาทเยอะมาก
No chit chat.
นี่ วันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้นะครับนักฆ่ากาลเวลาเข้ามาแบบนี้เราก็ต้องจัดไปเลย ในการอัปเกรด อ่าเมื่อกี้อะไรอะดูไม่ทัน มันอัปเกรดอะไรขึ้นมา เอ้า <laughs> ดูไม่ทันครับ อ่ะฮะอัปเกรดถึงเวลยี่สิบไปเลย ไม่พอ <laughs> ไม่พอครับ อ่าได้อะไรมาบ้างในการอัปเกรดในครั้งนี้ ความเร็วบวกห้าการมองเห็นอ่า น่าจะห้านะสี่บวกหนึ่ง คูดาวการประชุมศูนย์ คูดาวการทำลายสี่ ถ้าอย่างนี้ระยะการฆ่าห้า ความเร็วมันบวกความเร็วห้านะครับเราต้องมาใช้ทักษะเสริมตรงนี้ น่าจะต้องเป็นความเร็วตรงนี้นะครับ อ่ะ ปลดล็อกความเร็วมันจะกลายเป็นสิบห้าทันทีนักฆ่ากาลเวลาพี่แนะนำเป็น คูลดาวการฆ่าแล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่ ระยะการฆ่าก็สำคัญนะพี่แนะนำสามอันนี้ ใครจะลองเล่นแบบไหนก็ได้นะครับแต่ว่าพี่แนะนำให้ใส่สามอันนี้เท่านั้นมันน่าจะเป็นประโยชน์กว่า อ่ะเดี๋ยวเราลองไปทดสอบบทบาทกันเลย อ่ามีบัตรไหม โอเคบัตรนักฆ่ากาลเวลามีหรือเปล่า นักฆ่ากาลเวลามีครับ อ่ามีแล้วยี่สิบเอ็ดเอาเรามีแล้วยี่สิบเอ็ดใบ <laughs> งั้นเราไปสุ่มในแรงเลยครับ นักฆ่ากาลเวลา บัตรอยู่ตรงไหนวันนี้ก็รู้สึกแบบตื่นเต้นมากเลย เพิ่งจะได้จับเป็นครั้งแรก อยู่ตรงไหนวะเนี่ยเอ้ยอยู่ตรงนี้ นี่ไงเราจะไปลองในโหมดแรงนะครับนักฆ่ากาลเวลาไม่รู้จะได้หรือเปล่า มาทดสอบรีวิวในตอนนี้เลยไม่เคยเล่น
ตกรได้อย่างรอบคอบ
อือฮึ
ไม่แล้ววะ
ข้ารู้ว่าใครคือฆาตกรข้ารู้ว่าใครคือบทบาทอะไร
อ่าฮะ
ฟังจากเสียงข้าก็สามารถดู
แล้วถ้ามีแบบนักฆ่ากาลเวลามาทุกคนแบบจะจะงงกันไหมเพราะว่าตอนนี้มันยังไม่เปิดขายนะครับ อ้าว ไม่ได้ เดี๋ยวไปดูท่าหน้าดีกว่าว่าจะได้บัตรหรือเปล่าตอนนี้มันยังไม่เปิดขายหรือว่าเขายังไม่ให้เปิดเล่นหรือเปล่า เอาบัตรมาแล้วนะไม่รู้ว่าจะหลุดหรือเปล่า หลุดไหม เอาไม่หลุด ยังไงอุ้ยมาแล้วครับนักฆ่ากาล เวลา
The mission starts.
เดี๋ยวครับได้เล่นแล้วครับโอ้ย อือ มานะคะกันเวลาเดี๋ยวมาดูว่าคนอื่นจะมีปฏิกิริยาว่าไงนะครับ บัตรมัน <laughs> บัตรมันยังไม่เข้า อือฮึ สีน้ำตาลไปก่อนเพื่อน นะสีน้ำตาลไปก่อนเลย อือฮึ มีหมอไหม มีหมอด้วย อุ๊ยไม่ได้เอาอันนี้มามัวแต่ดีใจ มันมีมันมีท่าหยุดเวลาด้วยครับ เดี๋ยวเราหยุดหยุดเวลาดู มันต้องเอามันต้องเอาแบบเสริมกับกระป๋องน้ำนะ หยุดเวลามันหยุดเวลาจริงไหมเนี่ย เดี๋ยวลองกดหยุดเวลา อุ้ยมันตุ้ยยังไม่ได้เลย เอ้านาจา <laughs> นาจาตายแล้ว
ทำไมไม่รอต่อ
เออทำไมไม่รอหมอ
สีม่วงกินศพครับสีม่วงกิน
พอดีพอดี
สีม่วงกินศพ
สีม่วง สีม่วงกินคนครับสีม่วงเป็นจอมตะกะ
อ๋อสีม่วงเป็นผีปอบเอ้ยไม่ใช่จอมตะกะ
เอาม่วงไปเลยเอา
เอาม่วงไปครับเอาม่วงไปม่วงมันม่วงเป็นจอมตะกะ
คุยยังไม่ได้กดลองใช้ skill เลย
แถวหน้าผมเลย
มีคนเป็นเด็ก
สวยดีมากเอออ้าว
เอ้า
What มีแบ็คสองคน
เราเป็นไว้แจ็คนะเราเดาสีทองว่าเป็นนะ ว่าเป็นตัวใหม่นะ
เอา <laughs> เอาไอ้ส้ม
การ
A few moments later.
กระป๋องน้ำไป น่าจะ work สุดละกระป๋องน้ำ เพราะมันสามารถหยุดเวลาได้แล้วก็ฆ่า ถ้าเราหยุดเวลาเราจะไปยืนอยู่ที่ใหม่ใช่ไหม มันจะน่าสงสัยเราต้องหยุดเวลาแล้วก็เดินกลับไปที่เดิมครับ
ก็มา เดี๋ยวaku jalan.
อือฮึ ปิดประตูไปก่อน กระป๋องน้ำเราจะได้ cooldown delay มันสามารถหยุดเวลาได้ทั่ว map ไหม ปิดไฟ ถ้าเราหยุดเวลาทุกอย่างมันก็จะหยุดนะครับทั้งปฏิกรณ์ทั้งอะไรจะหยุดหมด skill หยุดเวลา ปาด <laughs> ปาดเลยหยุดเวลา เราอยากรู้มากเลยถ้าเราหยุดเวลาแล้วไอคนที่โดนหยุดมันจะเห็นอะไรยังไงไหมหรือว่ามันหยุดทั้ง map เลย หรือว่า ถ้าเราเดินผ่านคนอื่นจะเห็นไหม
Di kita pong
เออถ้าเราเดินผ่านคนอื่นจะเห็นไหม
coba
เข้ามาในห้องเจอ
มันต้องเอาไปเกียนในแรงอ่ะเกียนในแรงแรงน่าจะเล่นไม่ได้นะโหมดธรรมดาน่าจะเล่นได้
พี่ไก่ตาพอดูพี่ไก่ตา
ในแรงมันมันคนแบบคนอื่นมันไม่มีไง
พี่ไก่ตา พี่วันนี้วันนี้ก็มาแต่ปพี่ไก่ตาปี
อือฮึ
วันนี้ก็มาแต่ป
เราเอารองเท้ามานะครับมาเลยวิ่งไวเดี๋ยวเราลองเกียนดีกว่าเดินไปสองคนเงี้ยเอาอยู่ๆเพื่อนตาย <laughs> ไอไอคนที่แบบตัวหยุดเวลาอย่างเงี้ยมันจะเห็นหรือเปล่าเวลาเมื่อกี้เมื่อกี้ผมมาเดินเดินผ่านไอตัวสีอะไรไปอะตัวสีน้ำเงินไปใช่ไหมหรือว่าเดินผ่านตัวสีอะไรไปอะคนอื่นมันจะเห็นไหมเวลาตอนเราหยุดเวลา
ว่า
นี่ก็จะเป็นน่าสงสัยต้องรอบทบาทเปิดจริงๆครับแล้วก็เรามาค่อยมาลองวิเคราะห์กันทีหลังอีกทีนึง สีขาวน่าจะเป็นงานอยู่นะ ปิดประตูไปก่อน หยุดเวลาแกล้งๆได้ไหม แกล้งๆหยุดเวลาอย่างเงี้ย เออนี่แหละอยู่กันเยอะๆนี่แหละ
โลโลโล
อือฮึอยู่กันเยอะๆเดี๋ยวดูว่าสีขาวเดินไปทางไหน หยุดเวลา <laughs> ปัด อือฮึ มันจะมีคนเห็นไหม อุ๊ย มันเห็นหรือเปล่าว่าเวลาเราหยุดเวลา
Mission starts.
ตาที่สาม ก็ยังเป็นกระป๋องน้ำเนี่ยที่พี่แนะนำเออกระป๋องน้ำนี่แหละ แต่ว่าวิ่งไวก็ก็ดีอยู่กระป๋องน้ำก็ดี มันดีคนละแบบกันอะ กระป๋องน้ำก็สามารถใช้ skill ได้ไวขึ้น วิ่งไวถ้าเราเอาอ่าถ้าเราใส่เครื่องเสริมวิ่งไวมาแล้วเราก็ไม่ต้องเอาวิ่งไวมาก็ได้นะ วิ่งไวแค่เพิ่ม speed เฉยๆ อือฮึปิดไอห้องนี้ไปก่อน ดื่มกระป๋องน้ำแล้วเราค่อยหยุดเวลา เอ้าปิดไฟทำไมเนี่ยเพื่อน เอาชมพูปาดไปแล้ว ห้องไฟแหละคนเยอะห้องไฟคนเยอะ ทำการหยุดเวลา ไป หมดแล้วอยู่ที่เดิมเอาเอางงเลยหยุดเวลาอือ เดี๋ยวอีกรอบนึงอีกรอบนึงห้องไฟน่าจะมีคนอยู่ อีกรอบนึง ตอนนี้มีหมอไหมเนี่ย ยืนอยู่ตรงนี้ อือสีส้ม
ไม่ครับเป็นหมอครับเป็นหมอมีคนตายมีคนตายในห้องไฟ
หยุดเวลาเอาสีส้มตาย ปาดที่ขาว <laughs> เกลือเลยครับเกลือเลยแบบนี้ ปิดปิดปิดให้หมด ศพเกลือเลย <laughs> เป็นหมอมีคนตายมีคนตาย อือฮึ หยุดเวลาไปสอง ที่จริงเราต้องหยุดเวลาแล้วก็เราต้องกลับไปอยู่ที่เดิมนะมันจะไม่น่าสงสัย อือฮึอันนี้สีเขียวอยู่กับสีอันนี้นะเดี๋ยวเราจะปาดเดี๋ยวเราจะปาด ชมพูมาแล้วชมพูมาอีกแล้ว หยุดเวลา <laughs> ปาด โอ้โห ยังโหดเลย
เพื่อน
เหมือนเราอยู่ในมิติอะ
No witnesses.
เรียนเพื่อนไม่นะ
Success.
นักฆ่ากาลเวลา
ไอโอ๊ตไม่จบนะ
สีเหลืองแกไปแล้วนะ
เออสีส้มเมื่อกี้บอกสีส้มเป็นอ๋อนี่ไงสีส้มเป็นวางเพลิงตัวมันเกรียนดิโอเคนะครับก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวรอตัวบทบาทมันเข้ามาจริงๆนะครับ ตอนนี้ที่อัดก็ประมาณห้าโมงของวันที่เจ็ดนะครับตัวบทบาทมันยังไม่เข้ามาสักพักก็จะลงคลิปนะครับเดี๋ยวตัดแล้วก็ลงคลิปไปเลยตอนนี้ห้าโมงกว่าบทบาทก็ยังน่าจะยังไม่เข้ามานะ อืมถ้าบทบาทเข้ามาเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยมาวิเคราะห์กันอีกทีว่ามันเป็นยังไงเวลาเราหยุดเวลาไปแล้วคนอื่นจะเห็นหรือเปล่าอย่างเงี้ยเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันอีกทีโอเคก็หากใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ